ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับใบรับสินค้าคืนนะครับ อันนี้คือเป็นแบบฟอร์มของใบรับสินค้าคืนกลับเข้าสู่สต็อกนะครับ ซึ่งใบรับสินค้าคืนเนี่ยเรา นำมาใช้หรือนำมาเก็บข้อมูลนะครับ ในกรณีที่ลูกค้านะครับ ก็คือแฟ้มข้อมูลของลูกค้าที่มาคืนสินค้านะครับ ในใบรับสินค้าคืนก็จะมีแฟ้มข้อมูลของลูกค้ากับแฟ้มข้อมูลของสินค้านะครับ ที่เราสามารถที่จะดึงข้อมูลเนี่ย มากรอกข้อมูลนะครับ ให้ใบรับสินค้าคืน ไม่ว่าจะเป็นสินค้าสามารถที่จะอัพคืนเข้าสู่สต็อกเองอัตโนมัติ และก็เราก็ได้รู้ว่า ลูกค้ารายไหนหรือใครที่มาคืนนะครับ โอเค ทีนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของ เลขที่นะครับ เลขที่เอกสารแต่ละใบอาจจะเป็นบิลเงินสดใบส่งของหรือใบอื่นๆก็แล้วแต่นะครับ ตัวโปรแกรม ดี บี ฟอร์ม Plus เองเราสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของเลขที่นะครับ ได้เป็นสองแบบก็คือเป็นเมนนวลก็คือเรากรอกลงไปเองนะครับ เลขที่เราสามารถที่จะกรอกลงไปเองได้ สอง ก็คือโปรแกรมสามารถที่จะตั้งให้เลขที่เนี่ยรันอัตโนมัติ หรือเราตั้งเป็นออโต้ได้นะครับ ซึ่งความยาวนะครับ ความยาวเนี่ยเราสามารถกำหนดได้นะครับว่าเราต้องการใช้เลขที่เอกสารกี่หลักนะครับ ซึ่ง standard ผมก็ส่วนใหญ่ก็จะตั้งไว้ที่เจ็ดหลักนะครับ เจ็ดหลัก ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือในเรื่องของวันที่นะครับ ในเรื่องของวันที่เนี่ย นะครับ ผมสามารถที่จะคือตัวโปรแกรมสามารถที่จะเซตในเรื่องของวันที่นะครับ เดี๋ยวทางด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมอธิบายแล้วก็ให้ดูในส่วนของ โครงสร้างหรือส่วนของการสร้างนะฮะให้ดูนิดๆนะครับ เพราะว่าในคลิปต่างๆ ผมยังไม่ได้แนะนำในส่วนของการสร้างรูปแบบ แล้วก็ชนิดของก็เรียกว่าชนิดของข้อความนะครับ หรือประเภทคุณสมบัติต่างๆนะครับ อันนี้ให้ดูเป็น เบื้องต้นนะครับ ให้ดูเป็น รายละเอียดเกี่ยวกับวันที่ก่อนนะครับ วันที่ตรงนี้นะครับที่เรากรอกข้อมูลลงไปเนี่ยนะครับ เราสามารถให้โปรแกรมเนี่ยขึ้นเองอัตโนมัติก็ได้นะครับ ขึ้นเองอัตโนมัติก็ได้ แล้วก็รูปแบบของวันที่นะครับ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูทางด้านขวามือนะครับ ที่ประเภทของ field เนี่ยเลือกเป็นวันที่นะครับ ตรงนี้นะครับรูปแบบของการแสดงผลวันที่เนี่ยมีให้เลือกนะครับหลายแบบนะครับ ซึ่งเป็นแบบทั้งภาษาไทยแล้วก็สากลแบบเต็มแล้วก็แบบย่อนะครับ ตัวเลขที่ใช้เป็นอาราบิกหรือไทยนะครับ รูปแบบของ ศักราชก็จะเป็นคริสต์หรือพุทธนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็ เลือกรูปแบบเป็นวันเดือนปีหรือเดือนวันปีหรือปีเดือนวันนะครับ หรือมีเครื่องหมายต่างๆคั่นกลางนะครับ แล้วก็รูปแบบของวันที่แบบเต็มนะครับ เป็นตัวอย่าง อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งโปรแกรมเนี่ยเราสามารถกำหนดได้หลายรูปแบบในเรื่องของ วันที่เราก็ใช้ให้เหมาะสมกับเอกสารหรือข้อมูลในองค์กรของเรานะครับ ทีนี้กลับมาตรง วันที่ในแบบฟอร์มนะครับ หากเราไม่กำหนดเป็น auto นะครับ เมื่อเรามาถึงวันที่เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ ฟังก์ชันก็คือ enter นะครับ enter ผ่านใน field ของวันที่นะครับ วันที่ก็จะขึ้นมาเองอัตโนมัตินะครับ ตามวันที่ของคอมพิวเตอร์ แล้วก็เราสามารถที่จะใส่สูตรในเรื่องของ วันที่ครบกำหนดชำระนะครับ ว่าเราได้รับเครดิตมากี่วันนะครับ หลังจากเราใส่จำนวนวันที่เราได้รับเครดิตมาแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะทำการนับให้เรานะครับ อัตโนมัติ แล้วก็แสดงวันที่ชำระเงินให้เองอัตโนมัติตรงนี้นะครับ แต่หากเราไม่มีในเรื่องของการซื้อเครดิตมานะครับ การชำระเงินก็จะเป็นวันที่ปัจจุบันนะครับ ต่อมาในเรื่องของ รหัสลูกค้านะครับ ตรงนี้ที่ผมบอกว่ามีมีสองแฟ้มข้อมูลที่เกี่ยวข้อง กับ ใบรับคืนสินค้าเนี่ยก็คือลูกค้ากับสินค้านะครับ ตรงนี้ในเรื่องของรหัสลูกค้านะครับ เราสามารถที่จะค้นหา กดค้นหาได้นะครับ ไม่ว่าเราจะกรอกลงไปในแฟ้ม ข้อมูลของลูกค้ากี่รายก็แล้วแต่เราสามารถจะใช้ฟังก์ชันนะครับ ให้ cursor มาอยู่ที่รหัสนะครับ ใช้ฟังก์ชัน เอฟ แปด list ในการค้นหานะครับ หรือเราจะใช้ hotkey ก็คือเราสามารถจะกด เอฟ แปด ที่คีย์บอร์ดก็ได้นะครับ แต่ให้ cursor อยู่ที่รหัสลูกค้านะครับ เพราะว่ารหัสลูกค้านี่คือเป็นตัว index ในการค้นหา นะครับ เมื่อเรากด เอฟ แปด นะครับ ข้อมูลในแฟ้มข้อมูลของลูกค้าก็จะปรากฏอันนี้นะครับ คือเป็นรหัสลูกค้า ส่วนเราจะดูรายละเอียดว่า ในแต่ละรหัสเนี่ยเราจะค้นหากับชื่อก็ได้นะครับ กับเบอร์โทรก็ได้หรืออื่นๆที่เราตั้งขึ้นมานะครับ ที่เรากรอกข้อมูลเข้าไปเราสามารถเลือกได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ นะครับ แล้วก็มี field ที่ cursor กระพริบอยู่เนี่ยเราสามารถจะกรอกลงไปได้นะครับ หากเราเลือก ที่จะค้นหาจากชื่อนะครับ ด้าน ขวามือที่เขียนว่าชื่อ field เนี่ยให้เรามาคลิกที่ name แล้วเราก็ กรอกนะครับ หรือพิมพ์ชื่อของลูกค้าลงไปได้ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือบริษัทนะครับ แถบสีน้ำเงินก็จะวิ่งไปที่ เขาเรียกว่า วิ่งไปที่ข้อมูลที่เราค้นหาได้ในทันทีนะครับ อันนี้คือกรณีที่ที่ลูกค้าเนี่ยมีอยู่หนึ่งรายแต่ อนาคตนะครับ เรามีลูกค้า เยอะๆ เราก็สามารถกรอกเข้าไปแล้วก็จะแสดงให้เราเห็นตรงนี้นะครับ เพราะว่าข้อมูลของลูกค้าเนี่ยเราสามารถจะเก็บได้ไม่จำกัดนะครับ เมื่อเราได้ข้อมูลตามที่ต้องการแล้วเรากดตกลงนะครับ หรือกด enter หนึ่งครั้งนะครับ ข้อมูล ที่เราต้องการจะ มาแสดงในใบรับสินค้าคืนก็จะแสดงให้เราเห็นนะครับ ในกรณีของลูกค้านี้ก็คือโชว์รหัส โชว์เบอร์โทร โชว์ชื่อ แล้วก็โชว์ที่อยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งข้อมูลในแฟ้มข้อมูลของลูกค้าเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้ แต่เราสามารถที่จะระบุได้ว่าเราต้องการ จะดึงข้อมูลอะไรมาแสดงให้เห็นนะครับ ในแต่ละใบนะครับ ในแต่ละใบในแต่ละแฟ้มข้อมูลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็คือเรากด enter ซึ่งการกด enter ลำดับของ field เนี่ยเราสามารถที่จะระบุได้นะครับว่าเราต้องการจะ ไป field ไหนก็คือเราสามารถที่จะกำหนดได้ ในการ enter เพื่อที่จะกรอกข้อมูลนะครับ ทีนี้เมื่อเรามาที่ field ในในเรื่องของรหัสสินค้า แฟ้มนี้ก็คือดึงมาจากแฟ้มข้อมูลของสต็อกสินค้านั่นเองนะครับ เราสามารถที่จะกด เอฟ แปด เช่นเดียวกันนะครับ ในการค้นหา ใช้เมาส์ก็ได้นะครับ กด เอฟ แปด ขึ้นมานะครับ แล้วก็เลือกรหัส ซึ่ง คำว่ารหัสของลูกค้าหรือรหัสของสินค้าเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเรามีตัวสแกนบาร์โค้ดนะครับ หรือสินค้าที่เรา ใส่รหัสบาร์โค้ดลงไป สิบสาม หลักนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวสแกนบาร์โค้ดเนี่ยสแกนลงไปได้เลยนะครับ โปรแกรมรองรับเกี่ยวกับตัวสแกนบาร์โค้ด อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ รหัสสินค้านะครับ รหัสสินค้าที่เรา ไม่มีในเรื่องของ ของรหัสนะครับ หมายถึงว่าสินค้าที่ไม่มีรหัสในตัวโปรแกรมเราสามารถที่จะ กำหนดรหัสของสินค้าขึ้นมาเองได้นะครับ ตั้งแต่สองหลักเป็นต้นไปนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างบาร์โค้ดนะครับ นะครับ ได้อันนี้จะค่อยแนะนำเพิ่มเติมในเรื่องของการสร้างบาร์โค้ดสินค้าหรือการกำหนด นะครับ รหัสของประเภทสินค้า ใน คลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ เมื่อเราดึงข้อมูลนะครับ อันนี้กด มาจากสต็อกสินค้านะครับ ก็คือข้อมูลของสต็อกสินค้า นะครับ ข้อมูลที่แสดงขึ้นมาก็คือมีรายละเอียดของสินค้านะครับ พร้อมกับจำนวนที่ทำการรับคืน ซึ่งจำนวนตรงนี้เนี่ยนะครับ โปรแกรมก็สามารถจะทำได้โดยการที่ว่าอย่างที่เห็นก็คือเราระบุให้ขึ้นหนึ่งนะครับ มาเองอัตโนมัตินะครับ หลังจากขึ้นหนึ่งแล้วหากจำนวนที่เรารับเข้ามีมากกว่าหนึ่งเราก็สามารถใช้เมาส์คลิกแล้วก็เปลี่ยนจำนวนนะครับ ในการรับสินค้าเข้าเนี่ยได้นะครับ ส่วนหน่วยนับนะครับ หน่วยนับด้านหลังของสินค้าเนี่ยเราสามารถที่จะดึงมาจากแฟ้มข้อมูลของสต็อกสินค้านะครับ ต่อมาในเรื่องของราคานะครับ ราคาตรงนี้ราคาต่อหน่วยนะครับ ที่แสดงขึ้นมาตรงนี้จะเป็นราคาราคาต้นทุนนะครับ ราคาต้นทุน และราคาในตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะครับว่าเราจะรับคืนในราคาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงราคาได้ ส่วนด้านหลังจำนวนเงินเนี่ยก็จะคำนวณให้เองอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ท้ายบิลนะครับ ก็จะแสดงในส่วนของสินค้าคงเหลือปัจจุบันนะครับ อันนี้คือก่อนที่เราจะบันทึกก็จะแสดงให้เราเห็นว่าสินค้ามีอยู่ในสต็อกเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับ ต่อหนึ่งบิลนะครับ เราก็สามารถจะรับสินค้าเข้าตามที่ลูกค้าคืนได้นะครับ ได้จำนวนประมาณเกือบ ยี่สิบ รายการนะครับ เกือบ ยี่สิบ รายการก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับ แล้วแต่เราสามารถที่จะระบุหรือสร้างขึ้นมาได้ว่าเราต้องการกี่รายการต่อหนึ่งบิลก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำการเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ เลือกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ท้ายบิลก็จะคำนวณคำนวณในเรื่องของราคาให้เรียบร้อย แล้วก็แปลงเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งการแปลงเนี่ยโปรแกรมสามารถจะแปลงได้สองภาษาคือภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ อันนี้คือแปลงให้เองอัตโนมัติเลยเราไม่ต้องมาพิมพ์นะครับ อย่างเช่นกรณีเนี้ย สองพัน บาทถ้วนเนี้ยครับ ก็จะแปลงให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อมูลนะครับ หากเราต้องการจะปริ้นเราก็สามารถจะปริ้นได้นะครับ เราต้องการที่จะดูก่อนนะครับ หรือพรีวิวดูก่อนได้นะครับ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องนะครับ อันนี้โปรแกรมมีฟังก์ชันนะครับ ให้เราใช้งานแบบง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ ผู้ใช้ก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายนะครับ การทำงานก็จะสะดวกรวดเร็วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้คือเป็นการรับสินค้าเข้าสต็อกนะครับ รับสินเอ้ยโทษนะครับ รับสินค้าคืนกลับเข้าสู่สต็อกในกรณีที่ ลูกค้ามีการเปลี่ยนสินค้าหรือคืนสินค้านะครับ โอเค ข้อมูลของใบรับสินค้าคืนเนี่ยก็มีประมาณนี้หากใครมีข้อมูลนะครับ ที่จะสอบถามหรือรายละเอียดในส่วนต่างๆ ก็สามารถที่จะพิมพ์มาใต้คลิปได้นะครับ หากมีคำถามผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ หรือหากสนใจนะครับที่จะปรึกษาเกี่ยวกับการสร้างนะครับ การจัดเก็บข้อมูลในธุรกิจรูปแบบต่างๆ หรือเกี่ยวกับการสร้างแบบฟอร์มนะครับ มีเงื่อนไขตามธุรกิจก็สามารถปรึกษาได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ผมจะมีข้อมูลให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับผม